สวัสดีค่ะ ฝนซ่าพาตลอนนะคะ วันนี้เรามาตลอนกันไกลหน่อยค่ะ เห็นภูเขาอย่างนี้นะคะ น่าจะอยู่ต่างจังหวัดค่ะ วันนี้ฝนซ่ามาอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่ค่ะเจ้า ก็มาทำภารกิจหลักค่ะ ก่อนเลยค่ะ มาไหว้แก้บนหลวงพ่อทันใจค่ะ ที่วัดพระธาตุดอยคำ ก่อนอื่นฝนซ่าแวะหาซื้อดอกเอ่อมะลิก่อนค่ะ เพื่อที่จะเตรียมขึ้นไปไหว้เอ่อหลวงพ่อหลวงพ่อทันใจนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ค่ะว่าตรงบริเวณก่อนขึ้นทางวัดพระธาตุดอยคำอะค่ะ จะมีเหมือนกาดน้อยๆสำหรับเอ่อไหว้ชุดไหว้ แล้วก็ดอกมะลิ แล้วก็ถึงได้รู้ว่าชุดพานที่เขาจัดทางร้านจัดนะคะ คือไหว้ศาลปู่แสะย่าแสะ ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่า ตรงนี้มีศาลปู่แสะย่าแสะค่ะ เดี๋ยวเราซื้อชุดพานไปไหว้นะคะ เพราะว่าเอ่อแม่ค้าบอกมาเนาะ เราก็อ้าวไปไปไหว้กัน ก็ตามความเชื่อแล้วกันนะคะ ปู่แสะย่าแสะค่ะ ท่านอยู่ตรงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยที่สี่แม่เหียะเชียงใหม่ค่ะ ตรงทางไปวัดพระธาตุดอยคำ ปู่แสะย่าแสะอะค่ะ ท่านอยู่ตรงนี้มานานแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปไหว้กันกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ชุดพานที่ทางแม่ค้าเสนอขายค่ะ ชุดสามสิบ ห้าสิบบาท แล้วก็ก็ซื้อได้ค่ะ ราคารับได้อยู่นะคะ ในพานจะมีดอกไม้ธูปเทียน น้ำแดง น้ำขะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ชุดหมากพลูสำหรับไหว้ค่ะ ไหว้เป็นพานนะคะ พานเล็กๆค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวฝนซ่าจะพาไปไหว้ปู่แสะย่าแสะนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ทราบหรอกค่ะว่าตรงนี้จะมีศาลให้ไหว้ เพราะว่าเวลามาไหว้หลวงพ่อทันใจก็ขับผ่านไป แวะซื้อดอกไม้ก็ซื้อข้างทางค่ะ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีกาดด้วยเนาะค่ะ ก็มาไหว้ ก่อนอื่นนะคะ เราเอาชุดเอ่อพานดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็หมากพลูน้ำไปตั้งที่หน้าองค์ของปู่แสะย่าแสะนะคะ ก็ฝนซ่าตั้งแล้วก็จุดธูปเทียนแล้วก็มาไหว้ท่านค่ะ ประวัติความเป็นมาของปู่แสะย่าแสะนะคะ จริงๆฝนซ่าน่ะไม่ไม่รู้หรอกว่าสถานที่ที่เราไปมันเจอด้วยความบังเอิญ จะมารู้อีกทีนึงคือก็คืออ่านป้ายที่แปะเอ่อประชาสัมพันธ์อยู่ตรงบริเวณตรงนั้น แล้วก็เวลาจะมาทำเวลาทำคลิปอะค่ะ เราก็ต้องศึกษาในพื้นที่หรือในสถานที่ที่เราไปนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่รู้ก็คือทำตามเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ จริงๆแล้วประวัติของเอ่อปู่แสะย่าแสะอะค่ะ ท่านน่ะเป็นยักษ์ค่ะ มีความดุร้ายเนาะ มีความดุร้าย แล้วก็ท่านได้เผชิญหน้ากับพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็พ่ายแพ้ ท่านจึงเอ่อขอนับถือศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็ท่านเริ่มเริ่มใสแหละ ท่านก็เลยขอนับถือศาสนาพุทธ แล้วก็เอ่อหันมารักษาศีลห้า เลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ แต่เนื่องจากท่านนะคะ ทั้งปู่และย่า ท่านเป็นยักษ์มาก่อนค่ะ จึงขออนุญาตต่อพระพุทธเจ้าค่ะว่าจะกินสัตว์ตามสัญชาตญาณของยักษ์ ก็จึงมีคำกะ จึงมีประเพณีอะค่ะว่าเอ่อเลี้ยงดง ซึ่งประเพณีเลี้ยงดงอะค่ะ จะจัดขึ้นในช่วงช่วงวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า ก็ประมาณเดือนพฤษภาเดือนเอ่อเดือนมิถุนานะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นฝนซ่าเล่าประวัติต่อก็ฝนซ่าเดี๋ยวขอล้วงไหเอาโชคก่อนนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวฝนซ่าขอล้วงไหขอโชคก่อนนะคะ เออเป็นเลขเลขท้ายสองตัวแล้วกันนะคะ งวดวันที่สองมกเอ่อสองพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ฝนซ่าขออนุญาตล้วงไหขอเป็นเลขท้ายสองตัวแล้วกันนะคะ เลขแรกค่ะ เป็นเลข เลขหกค่ะ หกเนี่ยเขาเขียนหอหีบกอไก่ด้วยนะคะว่าหกก็เราเลขที่สองค่ะ เลขสองค่ะ หกสองสองหกนะคะ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณปู่แสะย่าแสะนะคะ ที่ได้มาทำคลิปแล้วก็อนุญาตให้ทำคลิปนี้ จริงๆฝนซ่าก็เจอเรื่องอาถรรพ์เกี่ยวกับตอนถ่ายคลิปของปู่แสะย่าแสะเหมือนกันค่ะ ช่วงระหว่างที่ถ่ายค่ะ กดหยุดไม่ได้ กดยังไงก็กดถ่ายวิดีโอค่ะ แล้วกดสต็อปอะหยุดอะค่ะ หยุดไม่ได้ กดหยุดไม่ได้ กดยังไงยังไงก็กดหยุดไม่ได้ เกิดขึ้นที่ตรงศาลที่ไหว้เนี่ยค่ะ ครั้งหนึ่ง อันนี้ค่ะ ช่วงประมาณตอนอยู่ที่ศาลนะคะ ครั้งหนึ่ง จนต้องบอกกับปู่แสะย่าแสะว่า ก็เดี๋ยวมาแล้วได้โชคได้ลาภอ่ะ เอ่อ ฝนซ่าจะถวาย เอ่อ ควายเนาะ ให้ท่านหนึ่งคู่ ควายสีขาวกับสีดำ ขอเป็นคู่เล็กแล้วกันนะคะ หนึ่งคู่ถึงจะบันทึกออกมาได้ค่ะ เสร็จจากการไหว้ปู่แสะย่าแสะฝนซ่าก็เดินมาดูรอบๆบริเวณที่เป็นควายนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ ควายเป็นสัญลักษณ์เป็นสัตว์ที่ใช้ในการเซ่นไหว้ในตอนประเพณีเลี้ยงดง ซึ่งเขาจะต้องผ่า ต้องฆ่าสัตว์ เอ่อ ฆ่าควายนะคะ สดๆเลยค่ะ แล้วก็ให้ เอ่อ ร่างทรงหรือ หรือเขาเรียกอะไรนะ ม้าขี่ค่ะ ขี่ควาย แล้วก็กินเนื้อ เนื้อควายดิบๆอะค่ะ เพื่อเป็นการเซ่นไหว้นะคะ เป็นประเพณีที่สืบสอ สืบทอดกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วค่ะ อันนี้ค่ะเป็นป้าย เป็นป้ายบอกประวัติของปู่แสะย่าแสะนะคะ
ไปแล้วปูแซ แซะ
แล้วก็ประเพณี
ไม่ไปละเดี๋ยวค่อยมาขอโชคขอลาภใหม่งวดหน้าค่อย
เลี้ยงดง อะค่ะ จุดนี้ค่ะที่ฝนซ่าก็เจอว่าพูดขอขอบคุณแล้วก็ขอ
ค่อยมาขออีก เดี๋ยวหัวเราทั้งคู่หนึ่งเลยนะ
ประทานพร ปู่แสะย่าแสะก็ไม่ให้กด
แล้วก็มาจากมาจาก
คลิปเลิกอีก
กรุงเทพมาจากราชบุรี
ต้องให้พูดตามที่
ขอพรขอบุญบารมีด้วย
ต้องการก็คือ
ที่ช่วยบันดาลเปิดโชคเปิด
ให้ถวาย
ลาภมาให้ขึ้นไว้
วัว เอ่อ ควายค่ะ
น้ำมนต์เปิดโชคเปิดลาภให้เขาด้วยนะ
หนึ่งคู่ถึงจะกดได้ค่ะ ก็ผ่านมาที่เชียงใหม่แล้วก็แวะมาไหว้พระธาตุดอยคำแล้วก่อนขึ้นไปไหว้นะคะ แวะไหว้ศาลปู่แสะย่าแสะก่อนนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ